วันนี้ทางด้านของทีมข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณบุญจันทร์ทันเตเป็นอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยลองเปิดภาพฉายหนังกลางแปลงให้เขมรดูหน่อยซึ่งวันนี้ที่หลายคนกำลังดราม่ากันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราทั้งเปิดฉายหนังกลางแปลงเรื่องประวัติเขมรแดงอพยพเราเปิดทั้งเสียงฮอเสียงอะไรต่างๆคือถามว่าคนที่เคยเป็นทหารเนี่ยเขาเห็นด้วยไหมเขายืนยันกับเราว่าเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าอย่างปี 2524 เนี่ยช่วงที่สงครามสงบตอนนั้นพวกเขมรไม่ยอมกลับบ้านนะฮะแล้วเขมรก็อพยพมาอยู่บ้านเราเลยคุณผู้ชมรู้ไหมเรื่องสระแก้วพี่ที่เคยเป็นอดีตทหารค่ายปักธงชัยพี่บุญจันทร์เนี่ยแกบอกกับช่อง8ว่าไงรู้ไหมฮะแกบอกคุณรู้หรือเปล่าว่าที่สระแก้วเราเนี่ยเสียแผ่นดินให้กับพวกมันเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 2524 ตอนเขมรอพยพทีมงานถ้าเป็นไปได้ขอวิดีโอเขมรอพยพหน่อยดิ511อ่ะไอตัวที่มันเป็นภาพชัดๆเลยก็ได้จ้ะเอาขึ้นจอหน่อยดิ ที่กองทัพเขาลงเอาไว้เนี่ยแล้วก็ฉายอย่างเงี้ยให้เขมรดูคือพี่บุญจันทร์แกบอกว่าไงรู้ป่ะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าตอน 2524 เนี่ยตอนที่เขมรมาอพยพมาบ้านเราเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ยอมกลับนะฮะสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนสระแก้วเราเสียดินแดนแล้วทหารเขมรมันลุกล้ำเข้ามาทำการเกษตรคือพวกทหารเขมรกับคนเขมรที่มันยึดแผ่นดินไทยได้มันกลับไปประกาศบอกคนในประเทศมันนะฮะว่าใครอยากทำงานให้มาทำได้เลยที่ตรงสระแก้วทหารเขมรยึดแล้วและตั้งแต่ตอน 2524 เป็นต้นมาเขมรมันเลยหลั่งไหลฮะเข้ามาที่สระแก้วและประกอบพื้นที่สระแก้วมันไม่เหมือนกับแถบอีสานของกองทัพภาคที่2เพราะของกองทัพภาคที่2มันขึ้นเขาลงเขาส่วนตรงสระแก้วมันเป็นที่ราบดังนั้นตั้งแต่ปี 2524 ความแสบที่สุดของพวกเขมรคือนอกจากมันไม่อพยพมันไปประกาศบอกคนของมันว่าทหารเขมรยึดแผ่นดินไทยได้แล้วที่สระแก้วให้พวกเรามาทำงานได้และนั่นแหละฮะคือปฐมบทที่วันนี้เราเสียที่ดินไป 2,000 กว่าไร่ให้กับพวกเขมรมัน
ไป
ก็ ไม่ขึ้นมานะครับมัน
มีไป
แต่ก่อนนั้นผลักดันลง มันก็ลงไปมันก็กลับขึ้นมาที่นี่อีกนะครับ
ให้ไป
กลับทางนี้มันก็ลงกลับมาทางนี้อีกครับ
พศเท่าไหร่ตอนนั้น25หรือ24
224ครับ
อ่ะ
24 ครับ
พอเริ่มมันปลาย
24 23นี่แหละครับ
อ่าไปไป
ครับอยู่ในระหว่างนะครับ
ไปปลายอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ปราบลงนะครั้งแรกนะครับ
24เนาะ
ครั้งแรกให้มันลงกลับมันไม่
ให้ไป
ครับให้มันไปมันก็
ให้กลับไปอยู่ประเทศเธอซะเสร็จสงครามแล้ว
ครับ ครับมันไปครับไม่ไปครับ
อืม
ครับ
ดื้อด้านเนี่ย
โอ้ดื้อแห้งครับ <laughs> ดื้อแห้งเลยวันนี้ครับ
อืม
ดื้อที่สุดเลยครับ
อืมไม่ไปแถมกลับขึ้นมาใหม่
ครับ ครับครับครับ
ชวนเพื่อนขึ้นมาด้วยไหมทีนี้ มันชวนเพื่อนมาด้วยไหม
มันก็เหมือน ชวนเพื่อนชวนอะไรเลยครับ
อืมว่าเธอมาอยู่ตรงนี้สิเขามีข้าวกินอย่างนี้บอก
ครับ ครับเพราะ ครับ เพราะมันพวกเขมรมันโกหกกันนะครับโกหกว่า ตีเมืองไทยได้แล้วครับเพิ่นว่าตีเมืองไทยได้แล้วนะครับโกหก
ตอนนะตอนนั้น
ตอนนั้นนะครับ <laughs> ตีเมืองไทยได้แล้วมันขึ้นมาไปอยู่ศูนย์นะครับ
อืม
ตีมันตัวโกหกกันนะครับ
อืม
ครับ ไอ้คนที่รู้จักกันดีนี่ไอ้แก้วจันทร์นะเป็นเขมรโดยตรงเลยคือเขมรแดง
ค่ะ
ครับเขมรแดงแก้วจันทร์เป็นหัวหน้าแต่ก่อนมันก็อยู่ช่องบกนี่แหละ
ค่ะ
มันก็ไปอยู่ที่โน่นย้ายจาก
นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะว่าอดีตทหารเขาเล่าว่ายังไงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าคิดตั้งแต่ปี 2524 ทหารเขมรแสบมากคือประกาศว่ายึดแผ่นดินไทยและสระแก้วเลยเสียที่ดินให้กับมัน